สวัสดีค่ะ แอนเจ้าของแบรนด์วีแกนค่ะ ก่อนหน้านี้แอนก็เป็นแม่บ้านค่ะ ดูแลลูกอยู่บ้าน เป็นคนสนใจสุขภาพค่ะ ชอบสุขภาพแบบที่มันไม่มีสารชอบสุขภาพแบบปลอดภัยอะค่ะ ที่บ้านนะคะ คือเราดูแลสุขภาพกันหมด ซึ่งแอนอยากมีแบบธุรกิจ ที่มันช่วยดูแลสุขภาพคน แอนก็เลย คิดว่าเราน่าจะมี product สักตัวหนึ่งจากที่แอนค้นคว้ามาแล้วแอนพบว่างาดำรำข้าวแล้วก็งาม่อนมันมีประโยชน์มาก ก็เลยไปติดต่อโรงงาน เพื่อที่จะให้ผลิตซ้ำน้ำมันนี้ขึ้นมา จนได้สูตรที่มัน success ก็เลยสร้างโรงงานผลิต และที่สำคัญ แอน ซีเรียสในเรื่องแหล่งผลิตที่มันปลอดภัยอะค่ะ ก็เลยไปรับน้ำมันมาจากโครงการหลวงเพื่อมาผลิตในแบรนด์วีแกนค่ะ แอนเอามา test ค่ะ test กับคนที่บ้าน test กับตัวเอง test กับคนในครอบครัว แล้วมันได้ผลดีมากเลย แม่ที่บ้านก็หลับสนิท ย่าก็หลับสนิท ทุกคนก็ happy กันมากเลย เราทำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยขายดีว่า เพราะที่บ้านเราก็ทานกันทุกคน ก็ส่งไปให้เพื่อน แล้วก็ให้ลูกค้า ให้ทุกๆคนนะคะที่แอนรู้จักได้ทาน ทุกคนก็มีรีวิวกลับมาว่ามันทานดี ทานแล้วมันหลับสนิท ทานแล้ว มันทำให้ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ไปตรวจแล้วเบาหวานก็ลดลง ใช่ค่ะ ก็ตรวจน้ำตาล แล้วก็คนที่มีอาการปวดกระดูก ปวดชาอะไรแบบนี้ก็ลดลงหมดเลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะสร้างมาเพื่อให้ทุกคนได้ทานกัน ลูกค้าเกือบ 100% เลย แต่แอนตีให้ว่า 90% ค่ะ เพราะยังมีบางคนที่ว่าเขาทานยานอนหลับแล้วเขาดื้อยา คือมันทานไปแล้วมันก็ไม่ได้รับเลย แต่ว่ามันเป็นการปรับสมดุลไปเรื่อยๆ จนเขาทานผลิตภัณฑ์ของเราสามารถรับได้โดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ ไม่ลอกค่ะ คนแบบนี้ไม่น่าจะลอกใครได้ <laughs> ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่อยู่มาได้ทุกวันนี้ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อ ลูกค้าของเราจะน่ารักมาก พอกินดีปุ๊บ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนต่อนะว่าตัวนี้กินดี เลยเกิดการตลาดที่บอกต่ออย่างต่อเนื่อง และก็มียอดเพิ่มขึ้นทุกๆล็อต โควิดที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ยอดตกค่ะ แต่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราขายดียิ่งขึ้น เพราะว่าคนเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น เขาก็เริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ ทำให้แบรนด์วีแกน ผลิตภัณฑ์ทรีออยล์ขายดีมากขึ้น ไม่มีผลกระทบเลย ทำธุรกิจไม่เป็นค่ะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราทำด้วยใจ เราจริงใจ เราขายของดี เราเน้นคุณภาพ แอนเชื่อว่าทุกอย่างมันจะอยู่รอด แล้วก็มันไปได้ แอนมองว่าแอนอยากให้แบรนด์ของแอนอยู่ระยะยาว แอนอยากให้แบรนด์ของแอนมั่นคง